หยุดทำร้ายตนเองด้วยคำพูดเชิงลบ โดยทั่วไปแล้วว่าคนเราอ่ะมักที่จะเผลอในการที่พูดทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดในเชิงลบนะคะ โดยที่บางครั้งเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดเชิงลบ แต่ด้วยความที่เราเคยชิน อ่า มันก็จะเผลอพูดออกไป อย่างเช่นคำที่ว่า โอ๊ย ทำไมเรื่องแค่นี้ต้องทำพลาดด้วยนะ เรื่องแค่เนี้ยฉันยังทำพลาดอ่ะ ฉันนี่มันไม่เอาไหนจริงๆเลยนะ เนี่ย บางครั้งคนเราก็พูดในการที่เราทำร้ายตัวเอง โดยที่เราไม่ได้คิดว่าพลังแห่งคำพูดนั้นน่ะ มันเป็นการที่เรากลั่นแกล้งตัวเองด้วยคำพูด เราลองนึกถึงตอนที่ เราบ่นคนอื่นนะ เราก็น่าที่จะเข้าใจดีขึ้นเนาะ เพราะเวลาที่เราบ่นแล้วมันเกิดพลังอารมณ์ทางด้านลบอะ เช่นความโกรธหรือความเกลียดที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจเราอะ แม้ว่าต่อให้ เราจะเป็นคนที่อ่อนโยนแค่ไหนก็ตามอะ แต่มันก็ยังมีบางช่วงเวลาที่เราเผลอหลุดออกไปเนาะ กับการที่เราพูดทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดในเชิงลบอะ มันก็เหมือนกับว่าเราอะได้ส่งความโกรธแล้วก็ความเกลียดชังนั้นอะ มาเผาผลาญตนตัวของเราเองอะ มันก็จะเหมือนกับว่าเราอะคอยที่จะตำหนิตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย และก็ ด้วยคำพูดเหล่านี้เองอะในการที่เราทำ เราใช้คำพูดในการที่ทำร้ายตัวเองอยู่บ่อยๆอะ มันจะทำให้ ตัวเราเองอะ ก็จะยิ่งสะสมพลังงานลบ อยู่ในตัวเองเป็นอย่างมากเลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อ่า ตัวเองเหมือนกัน ตัว ตัวของครูเองก็จะเป็นคนที่ เมื่อก่อนนะคะ ก็จะเป็นคนที่ชอบพูดในทำนองที่ว่า ชอบทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดนะเนาะ ชอบบ่นว่าตัวเองอ่ะ เฮ้ยว่าทำไมเรื่องแค่เนี้ย ทำไมฉันถึงทำไม่ได้อ่ะ เรื่องมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ทำไมถึงทำไม่ได้ ฉันนี่มันเป็นคนยังไงนะ เป็นคนแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ มันก็จะเป็นการที่เราอ่ะซ้ำเติม และเราอ่ะทำร้ายตัวเองด้วยคำพูด โดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่บ่อยๆเนาะ เมื่อได้มาเรียนรู้ว่าพลังแห่งคำพูดนั้นน่ะ มันทรงอานุภาพเพียงใดอ่ะ มันทำให้เราได้เปลี่ยนมุมมองในการที่เราจะพูดกับตัวเองอ่ะ เราก็จะไม่พูดในเชิงลบ แต่เราก็จะพูดกับตัวเองใน ในเชิงบวกเนาะ แล้วก็หยุดที่จะทำร้ายตัวเองด้วยคำพูด